นะฮะเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับ หัวหน้ายกมาเลยโอ้โหล้อ ทำไมมันอยู่ หมุนนะครับนะ ไปดูกันครับผม ว่ามันเป็นรถอะไร <laughs> ฮะ <laughs> ไม่ถามซื้อเจ้ามาใส่ เจ้ามาใส่
โอ้มาจากกาฬสินธุ์ครับ
กาฬสินธุ์ยกยังขึ้นยกต่ำนะล้อหน้ามันหมุนรีบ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 อยู่นะ
โอ้ยโมันนะ
โอ้ โอ้ เทียว โอ้เห็ดคือ โอ้ TL ครับ TL เดิมทีเป็นรถวิ่งน้ำนะครับเนี่ยคันนี้ เอ๊เป็นเครื่องตัวไหนครับเนี่ย ยกหน้ามันนะครับเนี่ยฮะ โอ้คัสซีสวยเลยครับเนี่ย ใครหา รถไปใช้งานอยู่ นะฮะคัสซีสวยเลย เฟืองท้าย110อีกต่างหาก นี่ฮะเฟืองท้ายก็แห้งๆดีเลย นี่ฮะ โอ้เฟืองท้าย115นี่ฮะตัวนี้6น็อตนะครับ เฟืองท้าย115เลยโอ้แหนบหนาๆ คัสซีสวยเลยครับดำคุ้มมุมดีเลย ถังน้ำเขาลงดิ นี่ฮะเหล็กฉากใครหาเหล็กฉากอยู่ ปกติเดิมทีมันเป็นรถ ถังน้ำนะครับเขาถังน้ำออกนะครับเนี่ย โอ้คัสซีงามเหรอวะ หายากครับรถรุ่นนี้คัสซีสวยๆแบบนี้นะฮะ เกียร์ร้อยแรง แต่ข้างหน้าดามมาแล้ว มันดามอะไรไม่รู้ โอ้ โอ้หัวหนีบครับ ไปดูอยู่ที่บ้านแล้วกันครับผม เดี๋ยวถึงบ้านเดี๋ยวค่อยดูกันอีกทีหนึ่งนะครับไป น่าจะ เป็นเครื่องร้อยแรงนะครับเดี๋ยวค่อยไปดูรายละเอียดเครื่องอีกทีหนึ่งนะครับอยู่บ้านไปจอดให้ยัง เจ้าจอดให้ยัง
โอ้ต่างเรื่องไหน
เนี่ยถึงแล้วถึง ไปดูกันที่บ้านครับผม พอดี ผ่านมาเจอพอดีนะครับ นะฮะ ไปเลยครับผมไปดูกันอยู่ที่บ้านครับ โอ้ถึงร้านแล้วครับ โอ้เอาลงแล้วตัวนี้ ไม่มีที่จอดเลยนะครับรถ เต็มเลย นะฮะ เดี๋ยวมาดูเครื่องครับมาดูเครื่องตัวนี้นะครับ เต็มเลยของ พอดีกลับมาจากธุระนะครับ โอ้ ไปดูครับมาดู เครื่องตัว TL นะครับว่ามันเป็นรุ่นไหนนะครับ เนี่ยมีทะเบียนชุดโอนพร้อมเลยนะครับคันนี้ ยืนทรงดีครับ เนี่ย ยืนทรงดีครับ แต่เสียดายไม่มีคอกนะครับ เป็นพื้นเรียบเลย ใครจะยกหรือแยกก็ได้นะครับผม คันนี้นะ เนี่ย ไม่มีที่จอดครับต้องนำไปจอดข้างถนนนะครับนะฮะ รถ ยังไม่ได้มา อีก 3-4 คันอะรถ มาดูเครื่องครับ โอ้ยางก็ยังดีๆทุกเส้นเลยยาง เครื่องตัวไหนเนี่ย เดี๋ยวดูรหัสกันนะครับ เพราะว่าเครื่องเยสูเนี่ยมันคล้ายกันหมดนะครับเพราะว่าฝาเขา เปลี่ยนใส่กันได้นะ น่าจะเป็น 4BC2 นะครับเครื่องร้อยแรงนะตัวนี้นะครับ ถ้าเป็น110มันจะ มีฝาหน้าเสียบปั๊ม power นะครับตัวนี้มันไม่มีนะ ไม่แน่ใจ น่าจะมีนะครับตัวนี้ก็ได้ อ่ะ ไปครับผมฝากไว้ด้วยครับ โอ้ ลำโพง เท่จังเลย ไปฝากไว้ด้วยครับกับรถ TL นะครับใคร หาเครื่อง 4BC2 ก็เครื่องร้อยแรงนะครับก็ติดต่อมาได้ครับหรือว่าจะยกทั้งคันก็ได้นะครับ นะฮะทะเบียนก็มีครับ คันนี้ขับได้ครับ ไปครับผมคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยครับกับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับ กับร้านมาวินเชียงกง ไปคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
อยากโซ่ไหนเด้อ